ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูภาวนาธิคุณ หรือครูบาอินโต คันธวังโส วัดบุญยืน อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา พระเถระที่ชาวเมืองพะเยาให้ความเคารพ นอกจากเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ยังมีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน เดิมท่านชื่อบุญยืน ยาเจริญ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2439 ชีวิตในวัยเยาว์ มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่มีนิสัยเกเรก้าวร้าว ชอบทำบุญสุนทาน ไม่ชอบรังแกสัตว์ ว่านอนสอนง่าย มีน้ำใจต่อเพื่อนๆ จึงเป็นที่รักที่เอ็นดูรักใคร่ของผู้ใหญ่ อายุ 10 ขวบ บิดาจึงนำไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพระอธิการอภิชัย ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ได้เรียนหนังสือพื้นเมือง อักษรพื้นเมือง หรือตัวหนังสือเมืองเหนือ จนแคล่วคล่องชำนาญ อายุ 12 ปี เข้าบรรพชา เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2451 ได้รับฉายาว่า อินตะ หรืออินโต ตั้งแต่บรรพชาก็ถูกเรียกว่าสามเณรอินโตเรื่อยมา ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยแบบพื้นเมือง ทั้งท่องสูตรสวดมนต์ 7 ตำนาน และ 12 ตำนานอย่างคล่องแคล่ว มีความจำแม่นยำดี มีปัญญาฉลาด ไหวพริบดี โดยเฉพาะมีความสนใจในการเทศน์มหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์ต่างๆ หาผู้เทศน์เสมอท่านยาก ด้วยท่านนี้มีเสียงกังวานไพเราะและทำนองที่สนุกสนาน จึงเป็นที่ชื่นชอบของคณะศรัทธา อายุ 21 ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดต๊ำเหล่า ตำบลต๊ำ อำเภอพะเยา จังหวัดเชียงราย โดยมีพระอธิการวงศ์ วัดต่อมใต้ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการปัญญา วัดต๊ำม่อน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระชัยลังกา วัดต่อมดง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าคันธวังโส ท่านมีความสนใจและใส่ใจต่อการศึกษาเป็นอย่างมาก เบื้องต้นท่านมิได้เล่าเรียนหนังสือไทย รู้แต่หนังสือพื้นเมืองอย่างเดียว จึงต้องการที่จะเรียนหนังสือไทย ปีพุทธศักราช 2460 ศึกษาเล่าเรียนหนังสือไทยที่วัดศรีบุญเรือง อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง กระทั่งพอมีความรู้อ่านออกเขียนได้ ปีพุทธศักราช 2461 ท่านได้ศึกษาต่อที่เชียงใหม่ โดยประจำพรรษาที่วัดป่าปอง จังหวัดเชียงใหม่ นานถึง 8 พรรษา จนมีความรู้ทางภาษาไทยดี และสอบได้นักธรรมชั้นตรี ปีพุทธศักราช 2468 เรียนจบศึกษาแล้ว ได้กลับมาอยู่ภูมิลำเนาเดิม โดยได้เป็นเจ้าอาวาสวัดต๊ำเหล่า ต่อมาตำแหน่งคณะหมวดต๊ำว่างลง ท่านจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะหมวด หรือว่าเจ้าคณะตำบล ปีพุทธศักราช 2475 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2483 ท่านย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบุญยืนเป็นต้นมา ท่านได้สร้างคุณูปการไว้มากมาย ปีพุทธศักราช 2516 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ชั้นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูภาวนาธิคุณ ยังความปลาบปลื้มให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาและสาธุชนเป็นอันมาก ต่อมาท่านเริ่มมีอาการอาพาธเรื่อยมา มีโรคประจำตัวหลายโรค ลูกศิษย์ได้นำไปรักษาที่โรงพยาบาลพะเยา เชียงราย ประชานุเคราะห์ แต่อาการป่วยของท่านเริ่มทรุดลงเรื่อยๆ กระทั่งท่านมรณภาพด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ 28 มกราคม ปีพุทธศักราช 2520 สิริอายุ 82 ปี พรรษา 62
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่